เรียนผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เป็นการประชุมในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเตรียมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ทางโรงเรียนตระหนักดีถึงความปลอดภัยในการที่จะให้นักเรียนนั้นได้เปิดเรียนออนไซต์หรือเป็นการเรียนตามปกติ ทางโรงเรียนทำมาตรการต่างๆที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการกำหนด เพื่อขอเปิดภาคเรียนให้นักเรียนนั้นได้กลับมาเรียนตามปกติเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในวันที่ 15 ถึง 19 พฤศจิกายน 2564 นี้ นักเรียนม.ปลาย คือม.4 ม.5 ม.6 กับนักเรียนม.3 จะได้มาเรียนที่โรงเรียนในรูปแบบออนไซต์หรือเรียนแบบปกติก่อน 1 สัปดาห์ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการปรับชีวิต ปรับวิถีการอยู่โรงเรียน ให้มีความปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด หลังจากนั้นนักเรียนม.ปลายและนักเรียนม.3 จะหยุดเรียนออนไลน์ที่บ้าน ต่อไปก็จะเป็นนักเรียนวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2564 ก็จะเป็นนักเรียนม.1 และนักเรียนม.2 มาเรียนออนไซต์หรือเรียนรูปแบบปกตินะคะ ส่วนสัปดาห์ต่อไปคือสัปดาห์ที่ 29 พฤศจิกายน ทางโรงเรียนก็จะเปิดให้นักเรียนทุกคนมาเรียนตามปกติทั้งโรงเรียน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์โควิด -19 นั้นเกิดขึ้นหรือว่ามีความรุนแรงอย่างไร เราก็จะประเมินเป็นช่วงๆไป แต่ผู้ปกครองสบายใจได้นะคะว่าถ้าผู้ปกครองยังไม่พร้อม นักเรียนยังมีความเสี่ยง หรือผู้ปกครองยังไม่สบายใจ ผู้ปกครองก็ยังไม่ต้องส่งบุตรหลานมาตามวันที่ทางโรงเรียนกำหนด นักเรียนก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่บ้านได้นะคะ ทางโรงเรียนจะจัดการสรุปบทเรียนให้กับนักเรียนนะคะ ทาง Google Site เหมือนเดิมตามที่คุณครูเคยเข้าสอนนักเรียนในช่วงออนไลน์ทุกๆเย็น แต่ถ้าผู้ปกครองสบายใจและมั่นใจก็ส่งบุตรหลานมาตามเวลาที่ผอ.ได้แจ้งไปนะคะ ทั้งนี้เพราะว่าทางโรงเรียนตระหนักดีว่านักเรียนม.3 และม.6 ก็กำลังจะจบหลักสูตร ก็อยากให้นักเรียนนั้นได้ความรู้ได้ประสบการณ์ นะคะ หลายๆอย่างไปให้ครบตามที่หลักสูตรกำหนด ส่วนนักเรียนชั้นอื่นๆนะคะ ก็จะได้กลับมาทำกิจกรรม แต่เป็นกิจกรรมที่ เหมาะกับสถานการณ์นะคะ ให้ผู้ปกครองได้ ไว้วางใจแล้วก็มั่นใจว่าทางโรงเรียนนั้นได้คิดรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ที่เน้นความปลอดภัยให้กับนักเรียนอยู่แล้ว ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวทางคุณครูที่ปรึกษานะคะ ก็จะนำเรียนให้กับผู้ปกครองได้ทราบ นักเรียนทุกคนได้รู้ เพราะฉะนั้นผอ.ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองนั้นตั้งใจฟังนะคะว่าคุณครูที่ปรึกษามีรายละเอียดอย่างไร ทำตัวอย่างไรนะคะ ในการเปิดภาคเรียน ผู้ปกครองมีข้อสงสัยนะคะ จะสอบถามคุณครูที่ปรึกษาก็ได้เลยนะคะ คุณครูที่ปรึกษาทุกท่านนะคะ พร้อมจะให้คำตอบกับผู้ปกครองทุกคนนะคะผอ.ขอต้อนรับ นักเรียนทุกคนตามเวลาที่กำหนดสู่โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยกรุงเทพของเราในภาคเรียนที่2ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วพบกันที่โรงเรียนตามวันที่โรงเรียนกำหนดค่ะ สวัสดีค่ะ
มูลนิธิมิราเคิล ประธาน ยังชีพสราญ